Autobacs แบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น
Autobacs Autobacs Thailand นะครับ สาขาโรจนะนะครับ เลยประตูสองมาหน่อยนะครับ เลยประตูทางเข้าที่สองนะครับ ของโรจนะนะครับนิคมอุตสาหกรรมโรจนะนะครับ อยุธยานะครับ นี่ครับ ใช้เครื่องตั้งศูนย์ของ John Bean นะครับ รุ่นตัวท็อปนะครับ ขาจับ spider นะครับ นี่ครับถ่วงล้อก็จะเป็นลาวานะครับ ลาวา made in Italy นะครับ ลาวาแท้นะครับ ขอดยางก็เป็นลาวานะครับ เจียจานใช้ของ John Bean นะครับ นี่ครับ Autobacs Thailand นะครับ สาขาโรจนะนะครับ presentation present สักหน่อย